เพื่อนนะครับ พาย่างเลาะ ย่างเล่นตลาดลาวครับมื้อนี้ ผู้ซื้อก็ซื้อ ผู้ถ่ายก็ถ่ายครับ
มันอากาศมันบด
นี่ครับ แกง
จ้าให้เขาเห็นจ้า
อากาศก็กำลังดีครับผมบ่แดดนะครับ เห็นบ่ครับ เอ่อ มีการเฮ็ด สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตรงเกาะหาดทรายนะครับ เบิ่งปลานะครับ หมากเกาลักเราก็มีเรื่อยๆนะครับ เนี่ยยังมีอยู่ครับ เกาลักก็ยังมี
เอาเงินก่อน
งาน นี่นะครับ เอาบรรยากาศแดดบ่ออกสบายๆครับ อืม นะพี่น้องเรา
ลดลงสิบห้าบาทเมื่อไรได้
นะลดราคาแล้ว
มีแต่ได้สิบห้าบาทเมื่อไรได้บาทนี้ได้
นี่ ลดราคาแล้ว ตัว เขียดก็มีครับนะ อืม ไป ขายกันแบบนี้แหละครับ อยู่ริมแม่น้ำ พิง พิงระเบียง ระเบียงเขื่อนเลยนะครับ เบิ่งพุ่น
โลจัก
พี่น้อง เบิ่งดีกว่าครับ ตาสะออน อืม คักคักคัก อยากได้หยังมีเบิดครับ หอบเงินหอบคำมาหลายๆ นี่นะครับ
บาทหนึ่งสู้สิบบาท
มักฮอนไข่
อ่าหน่วย
นะ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ นี่เบิ่ง อยากได้หยังมีเบิด
หอยได้จ้าหอยได้จ้า
นี่หอยเรือ
หอยขมเด้อ
ปลาทูครับ นะ ไปเรื่อยๆครับผม คนหลายครับมื้อนี้ เนี่ยมันข้าวจี่ ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมนะครับ จันทร์และพฤหัส สองวันนะครับ นะ หมูยอมาแต่มุกก็มี เราจะมาหาปลาทู เดี๋ยวมาให้เด้อ นะครับนี่นี่ เราจะซื้อปลาทูหรือปลา
ปลาปลาปลามันอยู่ก่อนอะไร
แล้วแต่ นี่ครับห้าสิบบาท
อันเย็นรถนึง
อ่าอันนี้ปลา เรียกปลาปลาซาบะบ่
น่าจะใช่ปลาซาบะ
โลละห้าสิบ นะครับ
หกสิบบาทจ้ะ โลสองขีด
อ่ะ ครับมีปลาทูด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ยางบางคนนี่แหละครับผม บ่ได้โฟกัสอีหยังหรอกครับ เอาบรรยากาศเอาคนมาให้เบิ่งครับคนหลาย นะครับเนี่ยสินค้า ของค้าของขาย นี่ครับพามาเบิ่งอยู่นี่หลายหลายของอยู่นี่ นี่ครับ สะสะอ่อนก็ได้ นี่ แตงโม อึ่งอ่าง อืม จักจั่นก็มีแหละเด้อครับพี่น้อง ฮะ
โอ้ย
ง่วง โอเคครับผมผม เอา กลับกันแล้วครับ หาอย่างบรรยากาศครับวันนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ